วันนี้เรามีแนวทางการตกแต่ง Ford EVEREST 3.2 4x4 จัดทรง Off-Road มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าให้โจทย์มาว่าลูกค้าต้องการทำรถคันนี้ เพื่อไปท่องเที่ยว Off-Road แบบสมบุกสมบัน Off-Road ลุยหนักๆ เส้นทางธรรมชาตินะครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยมีรถใช้ประจำวันอยู่แล้ว คันนี้เลยอยากจัดเต็มระบบไปลุยได้เต็มๆเลยนะฮะ ซึ่งโจทย์พื้นฐานเดิมของคันนี้เนี่ยล้อเดิมเนี่ยมาเป็นขอบ 20 ยาง 275 55 20 แน่นอนครับ มันลุยไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าเนื้อยางมันบางเกินไปกับเส้นทางที่ลูกค้าจะไปนะครับ เราเลยเริ่มต้นที่การเปลี่ยนชุดล้อยางก่อน คันนี้เราเลือกใช้เป็นขอบ 17 สาเหตุที่ใช้ 17 เพราะว่าขอบ 16 เนี่ยใน EVEREST เนี่ยไม่สามารถใส่ได้ เพราะจะทำการติดเบรกที่ท้องล้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย EVEREST เนี่ยต้องเริ่มต้นที่ขอบ 17 นิ้ว คันนี้เนี่ยเลือกใช้ล้อจากค่าย K-Speed กับลาย Evo Cross ครับ ขนาด 17 คูณ 8.5 Offset บวก 30 เป็นสเปคที่ลงตัวสวยผมแนะนำเลยนะ บวก 30 เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีล้อทุกลายทำนะครับ ซึ่งลงตัวตรงที่ว่า Evo Cross ตัวนี้ทำสาเหตุที่เราเลือกบวก 30 เพราะว่าคันนี้ใส่ยางใหญ่ การที่ล้อ Offset เนี่ยไม่ล้นเยอะมากเนี่ยก็ส่งผลให้วงเลี้ยวไม่กว้างจนเกินไป ตั้งศูนย์ง่ายนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะติดบังโคลนติดอะไรด้านหน้าไหม และที่สำคัญเวลาใช้งานในเส้นทาง Off-Road สมบุกสมบันเนี่ยการที่ล้อไม่ยื่นมากจนเกินไป ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ ในส่วนของยางเนี่ยคันนี้เราเลือกใช้เป็น Maxxis Laser MT 772 เป็นยาง mud terrain รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาในปีนี้ ถ้าดูจากทรงยางแล้วต้องบอกว่าหล่อดุดันมากๆนะครับ ถ้าสังเกตที่แก้มยางตัวนี้จะเป็นผ้าใบ 10 ชั้นนะครับ มาพร้อมลายบั้งนะครับ ด้านข้างดอกยางที่สามารถใช้กลุยดินโคลนได้ นอกเหนือจากความหล่อแล้ว แน่นอนครับดอก mud terrain ก็ต้องมีดอกที่ห่างเพื่อเอาไว้สลัดดินโคลนนะครับ แต่ mud terrain ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว ปกติธรรมชาติของยางพวกนี้ก็จะมีเรื่องเสียงอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับ แน่นอนสำหรับ mud terrain แต่ยางดอก mud terrain รุ่นใหม่ๆ ณ ปัจจุบันก็มีการพัฒนาในการเก็บเสียงให้มากขึ้น นั่นหมายความว่ารุ่นยางรุ่นใหม่ๆ ในช่วงเวลานี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นดอก mud เนี่ยเรื่องเสียงก็จะทำได้ดีกว่าสมัยก่อนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเทคโนโลยีในการพัฒนาเนี่ยมันก็อัปเดตตามขึ้นมานะครับ และผมมองว่า MT 772เนี่ยคลาสของยางเนี่ยโครงสร้างของยาง Maxxis เนี่ยลุยหนักได้ดีอยู่แล้ว คุณภาพยาง Maxxis ไว้ใจได้อยู่แล้วในสายพวก mud หรือสายอนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกยางที่น่าสนใจและที่สำคัญคือราคาไม่แพง เส้นหนึ่ง6,000 กว่าบาทเองนะสำหรับ 285 70.7 นะครับ แน่นอนเมื่อลูกค้าใส่ยางเบอร์นี้ ความสูงเดิมไม่ได้แน่นอน เราต้องทำการยก 2 เพราะคันนี้อย่าลืมว่าความสูงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้เส้นทาง Off-Road นะครับ เราจัดชุดยกโดยที่ใช้ Profender Sub Tank ปรับ 8 ครับ สาเหตุที่เราใช้ Sub Tank ปรับ 8 เพราะว่าข้อดีของ Sub Tank ปรับ 8 เนี่ยสามารถ adjust ค่าน้ำหนักปรับความนุ่มแข็งได้ 8 ระดับ นั่นหมายความว่าในกรณีลูกค้าเนี่ย จะติดตั้ง accessory เพิ่มเติมในอนาคต ก็สามารถปรับจูนแรงดันน้ำมัน ให้เหมาะสมกับค่าน้ำหนักที่เพิ่มเติมในอนาคตได้นะครับ และข้อดีของ sub tank 88เนี่ยก็คือการระบายความร้อนที่รวดเร็วนะครับในการทำงานหนักๆเดินทางไกลเส้นทาง Off-Road และก็ performance ที่ค่อนข้างนุ่มนิ่งนะครับผม ในส่วนของการยกเราใช้เป็นสปริงของ TJM จากออสเตรเลียเป็นสปริง progressive สาเหตุที่ผมใช้สปริงตัวนี้ข้อแรกเลยคือ 1 ความสูงลงตัว ยกอยู่ประมาณ 40 ถึง 45 มิลลิเมตรนะครับ และ TJM เป็น keyless สปริงที่ดีมากทำไมถึงดี ในความสูง standard เนี่ยก็ไม่กระด้างจนเกินไป หรือหากคุณมี accessory เพิ่มเติมในอนาคตไม่เกิน 50 กิโลก็สามารถรองรับได้ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการติด accessory กันชนอะไรเพิ่มเติม ก็ทำให้ performance ของรถเนี่ยไม่ได้กระด้างจนเกินไป และหรืออนาคตจะมีกันชนที่น้ำหนักไม่หนักมาก ก็ยังไปต่อได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ และอุปกรณ์สำคัญอีกหนึ่งชิ้นก็คือ upper control arm ครับ เราเลือกใช้จาก Profender นะครับ ผมมองว่า upper control arm เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในรถยกเพราะว่าอะไรทำให้เราตั้งศูนย์ได้อย่างอิสระ มีความแม่นยำลดการลังตัวของช่วงล่างนะครับ เราสามารถกำหนดค่าศูนย์ได้อย่างอิสระ เที่ยงตรงนะครับผม ผมฝาก step แนวทางของ EVEREST คันนี้ไว้ด้วย หากคุณสนใจแนวทางการตกแต่งแบบนี้ก็สอบถามที่ MASTER TIRES ได้ครับ สวัสดีครับ